สวัสดีครับ กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับ นี่คือรายการนี่แผ่นดินช่วงสุขภาพดีกับพรีมานะครับ ผมวารินทร์สัจเดลรับหน้าที่ดำเนินรายการในช่วงนี้ สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ เราได้พูดคุยประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของข้าราชการ และสวัสดิการโดยเฉพาะยิ่งสวัสดิการการรักษาพยาบาลที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ และค้างกันไว้ถึงเรื่องของสวัสดิการที่เปลี่ยนไปว่ามีอะไรบ้างและจะมีผลกระทบอย่างไรบ้าง ต่อชีวิตของข้าราชการรวมถึงข้อเสนอแนะในเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ วันนี้นะครับเป็นตอนที่ 2 ซึ่งทั้งสองท่านนะครับก็ยังอยู่กับเราเพื่อที่จะมาพูดคุยกันต่อในประเด็นที่เรายกยอดกันมาจากตอนที่แล้วนะครับ ตอนที่แล้วผมถามค้างไว้ครับท่านทั้งสองครับว่า สิทธิ์ในการจะมาเปลี่ยนแปลงสวัสดิการนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมาทราบตอนที่อ้าวเราก็เป็นข้าราชการมาตลอดชีวิตแล้ว <laughs> ในความรู้สึกเนี่ยมันเหมือนถูกโกงหรือเปล่าทำไมไม่บอกกันอย่างนี้ตั้งแต่แรก ซึ่งคุณจาดุลก็บอกว่าอายุของการเป็นข้าราชการเนี่ยคือถ้าเกิดเริ่มเป็นตั้งแต่ 18 เลยเนี่ยก็ได้
ครับ
ก็คงไม่มีใครจะมีวิสัยทัศน์ได้ไกลขนาดนั้นว่าพอ 18 จนคุณเท่าไหร่ 60 ใช่ไหมฮะ
ครับ
จะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นตกลง ก็เข้าใจทั้งสองฝ่ายนะฮะแต่ว่ายังไงดีฮะมันสิทธิ์ในการที่จะเปลี่ยนคำสัญญาที่ให้ไว้ซึ่งมีผลต่อการตัดสินใจเป็นข้าราชการเนี่ยมีไหม
คือ ก่อนไปอธิบายตรงสิทธิ์เนี่ยผมอยากจะให้ทราบผู้ฟังเนี่ยผู้ชมได้ทราบถึงเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
ฮะ ครับ ครับ
คือตอนนี้ข้าราชการหลายส่วนเนี่ยเกิดความวิตกกังวล
อืมอืม
ในผลที่เกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงกฎระเบียบในเรื่องของการรักษาพยาบาล
ครับ ครับ
เช่น ใครตอนนี้เป็นโรคข้อเข่าเสื่อมส่วนใหญ่ก็จะเป็นแค่การตอนเข้ารับรองไม่ข้อเข่าเสื่อมหรอกเพราะว่าถูกตรวจโรคค่อนข้างละเอียด
ไม่เป็นอ่ะ ครับ
เราจะไม่เอาคนที่เป็นโรคเนี่ยเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่เข้ามาเป็นตอนรับราชการเนี่ย
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งพอใกล้ๆจะสูงอายุขึ้นมาข้อเข่าเสื่อมมันเป็นปรากฏการณ์แต่ปรากฏว่าไอ้ยาที่จะรักษาข้อเข่าเสื่อมเนี่ยกลูโคซามีนเนี่ยกลายเป็นยาที่จะใช้ไม่ได้
อืม
ในความเข้าใจของข้าราชการก็หวั่นไหว
เพราะอะไรใช้ไม่ได้ฮะ
เพราะระเบียบจะมากำหนดว่าต่อไปนี้ไม่ให้ใช้ละ
แพงไป
เพราะอันนี้ก็แล้วแต่นี่คือคำอธิบายไงที่เราต้องการคำอธิบายแต่ก่อนใช้อยู่เนี่ยต่อไปนี้จะใช้ไม่ได้ละ
ฮะ อืม อืม
แล้วพอไปถามอีกก็จะตอบว่ายังมีอีก8ชนิดนะที่เตรียมว่าจะเข้าข่ายกลูโคซามีนเนี่ย
อืม อืม
เช่นในเรื่องของ ยามะเร็ง
อืม
หัวใจ
อืม
เรื่องความดัน
อืม
แต่นี้ถ้าถามไปอีกว่าอ้าวแล้วทำไมระเบียบนี้เพิ่งมาออก
อืม
ก็จะได้คำตอบซึ่งจะถูกหรือผิดเนี่ยต้องตอบละ
อ่าฮะ
ว่าเป็นการลดค่าใช้จ่าย
อืม
พอลดค่าใช้จ่ายก็ถามว่าค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ล่ะ
อืม
งบประมาณกรมบัญชีกลางแต่ที่ต้องมีหน่วยงานที่รับผิดชอบของรัฐเนี่ย
อืมอืม
กรมบัญชีกลางก็จะตอบว่า มันใช้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆข้าราชการนี่เบิกค่ารักษาพยาบาลเนี่ยจนถึง 60,000 ล้าน
อืม
นะครับแล้วก็ ถ้าทำอย่างนี้ไม่มีการกำหนดซีลิ่งไว้ก็อาจจะเบิกบานปลายไปจนถึง 70,000 ล้านแสนล้านขึ้นมาในอนาคตได้
อืม
อันนี้คือความวิตกกังวล
อืม
ข้าราชการเนี่ยผมเรียนว่าตอนนี้ที่เจ็บไข้ได้ป่วยและพึ่งพิง ในเรื่องนี้มีคนอยู่เป็นจำนวนมากพวกนี้ก็จะสะท้อนมาที่สมาคม
ครับ อืม
สมาคมก็ต้องศึกษาเรื่องนี้
อือฮึ
นะครับ
อือฮึ
ก่อนที่จะไปพูดเรื่องสิทธิ์เนี่ยผมว่าต้องเข้าใจวิธีการของรัฐก่อน
ครับ
รัฐเองเนี่ยกรมบัญชีกลางนี่ต้องเข้าใจว่ากรมบัญชีกลางคือหน่วยงานของรัฐ
อืม
ผู้มีหน้าที่ดูแลสวัสดิการข้าราชการ
อืม
ผมก็เคยคุยกับทางกรมบัญชีกลางว่ากรมบัญชีกลางเนี่ยดูแลเงินแผ่นดินด้วย
อือฮึ
เพราะฉะนั้นถ้าเงินในส่วนนี้มากไปเนี่ยเรามาจำกัดการใช้มันจะถูกหรือเปล่า
อืม
คำว่าถูกหรือเปล่าและมีเหตุผลหรือเปล่าเนี่ยผมว่าต้องมาใช้ก่อนสิทธิ์
อืม
คำว่าถูกต้องและมีเหตุผลไหมเนี่ยคงจะต้องดูว่าข้าราชการเนี่ยตอนที่เขาเข้ามาเราเลือกผู้แข็งแรงที่สุดนะ
อืม
จาก 500,000 คนนี้เราเลือกผู้แข็งแรงที่สุดผู้มีคุณสมบัติเหมาะสมที่สุด
อืม ครับ อืม
แล้วเราก็ให้เขามีการตรวจโรคประจำปีด้วย
อ่าฮะ
นะครับพออายุมากก็จะเริ่มมีการตรวจโรคบางโรคที่ รัฐเบิกให้
อือฮึ
รัฐเองออกกฎหมายใช้คำว่าการรักษาพยาบาลกับค่ารักษาพยาบาล
อืม
ในคำสองคำนี้การรักษาพยาบาลก็มีข้อยกเว้นว่าเราจะไม่จ่ายให้นะ
อืม
ถ้าเป็นการเสริมความงาม
อืม
อย่างนี้ไม่เบิกให้มันก็มีเหตุผล
อืม อืม
ใช่ไหมครับแต่ว่าเป็นข้อเข่าเสื่อมข้อเข่าเสื่อมก็บอกแล้วว่ามันเป็นเรื่องของโรค
อืม อือฮึ
ไม่มีข้าราชการคนไหนที่เข้ามาแล้วเนี่ยมุ่งหวังว่าพอรับราชการไปจะมาเบิกค่ารักษาพยาบาลมากๆเพราะทุกคนอยากแข็งแรงถูกไหมครับไม่มีใครอยากเป็นมะเร็งไม่มีใครอยากเป็น
อืม ครับ ผมว่าแม้แต่เกษียณแล้วคือใครก็ตามที่เป็นมนุษย์เนี่ยคงไม่มีใครอยากป่วยมั้งฮะแต่มันทำไมยังมีข่าวหลุดออกมาด้วยครับว่าเอ๊ะข้าราชการนะทุจริตค่ารักษาพยาบาล
ครับ แล้วเป็นข่าวหลุดที่เป็นข่าวที่ไม่ดี
อืม
แล้วไปจับประเด็นในเรื่องของข้อยกเว้นเนี่ยมาเป็นการออกกฎทั่วไป
อืม
ไปเอาข้อยกเว้นเช่นมีค่าการโกงถ้าถามว่าค่าการโกงรักษาพยาบาลเนี่ยจะถามผมว่าจะทำไง
อืม อืม
ผมก็บอกว่าคงจะต้องเอาเข้าติดคุกสิ
อืม
ถึงจะเหมาะสม
อืม
เพราะว่าโกงคนเดียวไปทำให้คนวุ่นวายไปหมดให้คนที่เขากำลังใช้สิทธิ์เบิกเพื่อรักษาพยาบาลให้หาย
อืม
ทีนี้ผมก็ต้องถามต่อไปกรมบัญชีกลางก็คงจะต้องทราบเหมือนที่ผมทราบ
อืม
ว่าคนที่จะเป็นผู้วินิจฉัย
อืม
ว่าข้าราชการผู้นี้ป่วยเป็นโรคอะไรนี่ไม่ใช่ข้าราชการเองนะครับ
อืมอืมอืม
จะต้องมีคณะแพทย์มีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญประจำ
ครับ อืม
เชี่ยวชาญโรคแต่โรคนั้นจะเป็นคนวินิจฉัยตรวจ
อืม
คือเรียกการรักษาพยาบาลละอันนี้
อืมอืมอืม
และเป็นคนบอกว่าเพื่อจะให้หาย
อืม
ก็จะต้องรักษาพยาบาลด้วยอะไรวิธีทรีทเมนต์นะครับด้วยการให้ยา
อืม อืมอืม
หรืออะไรต่างๆแพทย์จะเป็นผู้กำหนดเท่านั้น
อืมครับ
เพราะฉะนั้นไปการกำหนดยานอกเหนือจากที่แพทย์สั่งหรือว่า ไปกำกับวิธีแพทย์เนี่ยผมว่าตรงนี้ต้องเข้าใจในเรื่องของการเคารพในจรรยาบรรณของแพทย์ผู้มีอาชีพไว้
อืม
นะครับอย่างนั้นเดี๋ยวเราจะไม่มีหลักการในการยึดถือไว้
อืม ครับแต่พอเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยฮะยังไงฮะมีความรู้สึกยังไงบ้างครับผมเกิดความหวั่นไหวยังไงบ้างอะฮะ
คือความหวั่นไหวนี่ก็ต้องมีนะคะทุกๆคนก็ต้องมีทุกคนแต่เราคิดหนทางแก้ไขกันจะดีกว่านะคะว่า
ครับ อืม
ในกรณีที่รัฐบาลได้ออกมาตรการมาแล้วข้าราชการได้รับทราบจากแพทย์ผู้รักษาว่ายาตัวนี้สมมุติว่าเขาให้10 โดสเนี่ยนะคะ
อืม
คุณเพิ่งฉีดไป5 โดสอีก5 โดสคุณยังไม่ได้ฉีดเลยยังไม่ครบคอร์สนะคะแต่รัฐบาลบอกว่าตัวนี้เบิกไม่ได้แล้วเราก็จะต้องใช้เงินของเราส่วนตัวมาซื้อเองนี่เรารู้สึกว่าเอ๊ะ
อืม อือฮึ
มันเหมือน เราพ่อแม่เคยเลี้ยงเรานะคะแล้วก็อยู่ดีมาบอกว่าเอ้ยอย่ากินเลยแกกินเยอะเกินไป
อืม
<laughs> ซึ่งความเจ็บไข้ได้ป่วยถ้าเปรียบเสมือนการกินอาหารนะคะทุกคนก็ถ้าเจ็บไข้ได้ป่วยก็คือรักษาแค่พอหาย
อืม
คำว่าการใช้จ่ายเกินจริงที่รัฐบาลตีความมาว่าใช้สูงเกินไปเนี่ย
อืม อืม
มันไม่น่าจะใช่คำว่าสูงเกินไปค่ะ
อืม
เพราะว่าคนไหนที่กินยาตัวไหน มันมีผลมันก็หมดแค่นั้นค่ะ
ครับ
ไม่ได้หมายความว่าเราหมอสั่งให้เรากิน10 เม็ดเราจะไปขอกิน20 เม็ดไม่มีใคร
อืม
อยากฉีดยาเกินความจำเป็น
ครับครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่ได้สิทธิ์นี่นะคะ
อืม
เราไม่ต้องการถึงขนาดนั้นค่ะเพราะฉะนั้นการตีความของรัฐบาลหรือการตีความของกรมบัญชีกลางน่าจะไม่ถูกต้อง
อืม ครับ
คือวิธีคิดในเรื่องนี้มันกรอบความคิดเรื่องสำคัญ
ฮะ
แต่นี้ถ้ากรอบความคิดตอนนี้สำหรับข้าการที่สะท้อนมาเนี่ยคือรัฐไปใช้กรอบความคิดในเรื่องของเงิน
อืม
เป็นตัวตั้ง
ครับ
ไอ้ตัวเงินเนี่ยก็เลยกลายเป็นว่ากะให้ใช้ 40,000 ล้าน
อืม
ทำไมใช้ถึง 60,000 ล้าน
อืม
และถ้ามันเกินกว่านี้เป็นแสนล้านอย่างนี้มันไม่กระทบภาวะเศรษฐกิจแล้ว
อืม
กรมบัญชีกลางก็มาบอกถ้าอย่างนั้นอย่าให้เกิน 70,000 ล้าน
อืม
เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องไปกระทบเรื่องของทำยังไงไม่ให้มันเกิน 70,000 ล้าน
คือกำหนดได้ไงฮะแต่คนจะป่วยเนี่ยมันบางทีมัน
มันอยู่ที่การบริหารละ
อ่า
เพราะฉะนั้นเราก็ควรที่จะรักษาให้มันมีประสิทธิภาพกว่านั้น
อืม
นะครับคือหมายความว่าลักษณะในเรื่องของการใช้ประสิทธิภาพของไอ้การดูแลการรักษาพยาบาลมันมีวิธีการยังไง
ครับ
แต่ว่าไม่ใช่อยู่ๆไปถึงไปกำหนดเป็นโรคไปเลยว่าโรคนี้ต้องป่วยได้
อืม
ต้องมาขึ้นทะเบียนผู้ป่วยมะเร็ง
ฮะ
พอได้มะเร็งแล้วถึงจะต้องมาเบิกแล้วยาที่จะใช้เนี่ยกลายเป็นนักกฎหมายนักบัญชีเป็นคนไปกำหนดโรค
ไม่ใช่หมอ
ไม่ใช่หมอ
อ้าวละสิครับ
แล้วนี้ตัวหมอผู้เขามีจรรยาบรรณเนี่ยเขามีความเชี่ยวชาญเฉพาะโรค
อ่ะ ครับคุณหมอเขามีปฏิกิริยายังไงกันบ้างครับในเมื่อคุณจารุณบอกว่าตอนนี้กลายเป็นว่าคนที่จะมากำหนดเรื่องยาเนี่ยกลับไม่ใช่เป็นหมอละเพราะว่าเราเอาเงินเป็นตัวตั้งเอาเป็นตัววัด
คือของเราเนี่ยพอออกมาเนี่ยมันเป็นระเบียบ
ฮะ
เช่นระเบียบออกมาเป็นเรื่องของการควบคุมเรื่องยาในบัญชี ยาหลัก
ครับ
แล้วก็ยานอกบัญชียาหลักแล้วก็วิธีใช้ แต่ว่าในส่วนนี้มีคณะกรรมการยาก็หมายความว่าบอร์ดในการพิจารณาเนี่ยมีแพทย์ ผมก็ต้องถามว่าตัวแพทย์ที่เข้าไปอยู่ในบอร์ดเนี้ยนะครับกับตัวแพทย์ผู้เขามีความชำนาญการเนี่ยเป็นคนเดียวกันหรือเปล่า ผมเข้าใจว่าตรงนี้อาจจะยังไม่ได้ข้อยุติชัดเจนเนี่ยอันนี้ควรจะไปทำให้มันเรียบร้อยซะเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยไอ้ตรงคนกำลังป่วยอยู่เนี่ยเขาเริ่มตอนนี้พวกข้อเข่าเสื่อมนี่ชักกังวลแล้ว
ครับ อืมอืม
เพราะว่ามันมีเป็นตัวอย่างยาอันแรกที่ถูกห้าม
อืม
แล้วก็ตัวแพทย์ผู้รักษาก็ยังเป็นคนเดิมแพทย์ก็จะบอกเลยว่าตอนนี้หมอสั่งยาอันนี้คุณใช้ไม่ได้แล้วนะถ้าคุณจะใช้คุณก็ต้องไปเสียเอง
อืม อืม จ่ายเอง
เสียเองค่ะ
พอเสียเองเนี่ยผมว่าข้าราชการเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเป็นตัวของตัวเองเจ็บป่วยเนี่ยบางทีผมว่าเขาก็อาจจะยอมรับนะ
ฮะ
คือยาบัญชียาหลักจะมีคุณภาพไม่คุณภาพก็แล้วแต่หมอถ้าหมอบอกว่าใช้ได้ก็ใช้ได้
ครับ อืม
แต่ถ้าเป็นพ่อแม่เนี่ยผมเชื่อว่าของเราเนี่ยถ้าเป็นพ่อแม่เจ็บป่วยเนี่ยลูกก็ยอมจ่ายเงินเพิ่มไปซื้อยาเองไอ้ตรงไปจ่ายยาเพิ่มไปซื้อยาเองนะครับต้องเสียเงินของตัวเองขึ้นมาเนี่ย
อืม อืม
มันกระเทือนกับการรับราชการแล้วนะ
อืม
มันจากการที่ไม่เคยต้องจ่ายกลับเป็นภาระต้องจ่าย
อืม อืม
แล้วถ้ามันไม่มีเงินต้องจ่ายมันก็จะไปกระทบหน้าที่
อืม
อาจจะเกิดการทุจริตประพฤติมิชอบจริงๆขึ้นมา